ละความโลภไปวางกิเลสก่อกรรมแล้วจึงกลายเป็นเปรตความต้องการของคน
อุ้ยโอ้โหเอิร์ธเล่นพี่อย่างนี้อีกแล้วโถจริงเลยเชียร์พระคุณพระทุนหัวพบกันอีกแล้วนะครับจากเพจ หลวงตาสินสังกะลีษีนะครับก็เด็กวัดอย่างนี้แหละครับก็จะมีครูบาเดินผ่านบ้างนี่คือธรรมชาติของพวกเราอย่าไปจริงจังอะไรมากมายครับนะฮะ ไร้สาระบ้างก็ได้นะครับกว่าจะมาเป็นตลกได้ทุกวันนี้โอ้ยมันแสนสาหัสเหลือเกินแต่ความอดอยากไม่ได้อดอยากหรอกครับแต่ประสบการณ์สิมันสอนทำให้เราแข็งแกร่งนะครับขอบคุณพี่เด๋อขอบคุณคุณหยองลูกหยีที่มีโอกาสมาพูดคุยสมัยวันวานยังหวานอยู่กว่าจะมาเป็นตลกได้ทุกวันนี้นี่เพจหลวงตาสินสังกะลีษีนะครับก็กดไลค์กดแชร์ฝากเอาไว้ด้วย อี พี ต่อไปนี้จะสนุกจะสนานแค่ไหนไปติดตามชมกันเลยครับผม
ด้วยเมตตาหลวงตาสิน
ตอนหลังเราไม่ได้ไม่ไม่ได้อยู่กับเขาไง
อืมอืมอืม
นั่น <coughs> แหละ ครับโอ้ยออกจากบุญจักรทองไปสมัครสายัน
เออ
ศักดาพระอุทัยศักดิ์ศรีสิมรบทรงธรรมบุญปัญญา
อืมลองทำ
ไปไปสมัครโรงหนังเฉลิมเกียรติ ออกจากฉัตรทองแล้วนะไม่รู้จะไปไหนแล้วสายันช่วงนั้นดัง
ออก ยังไม่ยังยังไม่ถึงสองศูนย์นะเนาะช่วงนี้
ยัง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 อสุจิยังปิ่มอยู่ช่วงนั้นเนี่ยเออ
สายปิ้ง
สายปิ๊งเลย
โอ้โหเหรอตอนนั้นนะนะแล้วแล้วตอนไปอยู่ใครอะต่อ
ไปสมัครสายัน
สายันรับไหม
ไม่รับ
อ้าวทำไมอะ
เต็ม
เต็มเต็มเพราะเพราะสายันยุคนั้นมันรับยากมันที่นั่งมันไม่มี
นักร้องเยอะ อืม
เพราะมันสุดยอดลูกทุ่ง
แต่สมัยก่อนอันนี้ต้องกราบประทานอภัยลูกเต้าที่นั่งชมอยู่ ตอนนั้น น้องหนูยังไม่เกิดหรอกลูก ช่วงนั้นพี่เป้าเขายังไม่มีแต่งงานยังไม่มีอะไร
อืมอืม
โอ้โหเป็นขวัญใจคนเดิมเขาดังด้วย คือพี่เป้าเนี่ยเขาแอบชอบหางเครื่องคนหนึ่ง
อืมอืม
ซึ่งหางเครื่องคนนี้เมื่อก่อนเนี่ยอยู่พรพรอะไร
อืมอืม
ชูศรีผมตอนนี้ชื่อศักดิ์ศรีผมเรียกเขาพี่ ไม่ต้องเอ่ยชื่อเขาหรอก
อืม
พี่ แต่คราวนี้
พี่สาวคนนี้
เออมีผู้หญิง buddy กัน
อืม
เป็นรุ่นพี่
อืม
แม่แม่แจ๊ดนี่แหละ
อ่าอ่า
อืมอืม
ชื่อป้ารัต
อ๋อป้ารัฐเมียตะดม
แม่แจ๊ดชวนชื่น
อ่าเป็นหางเครื่องก่อนนั้นตอนนั้นตะดมยังไม่ได้เอายังยัง
เหรออ๋อ
ยังไม่เกิดดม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 ยังไม่เกิด
อ๋ออ๋ออ๋อ
มาพร้อมกันแน่
อ่าพี่ดมพี่เด๋อยังไม่เกิด
ยัง
เออ ยังอยู่ไหมป้ารัฐเนี่ย
อยู่แม่แจ๊ดไง
เออยังอยู่อืม
ทุกวันนี้ไง
เขาเขาเล่นเป็นเล่นรีวิวเพลงเป็นนางเอกหลายเพลงนะ
ยังอยู่
ไอ้ยินดีรับเดนใคร
เหรอ
ใจดำหนอทำเธอสายไม่ใช่ดีกว่าใช่ป่ะเออ
เขาเขา
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่เพลงนี้ยินดีรับเดน
เขาเล่นมิวสิก
เป็นนางเอกเลยเล่นคู่กับพี่จิ๋ม
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออผมก็สายยันบอกรถเต็มผมก็ไม่รู้ทำไงผมก็ไปหาพี่สาวพี่ลมเอ้ยเออไปหาพี่สาวกับป้ารัต
อืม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 
ไปหาป้าสาวเออพี่สาวกับป้ารัตบอกพี่พี่เป้าเขาบอกเต็มเขาไม่รับ
อืม
เรารู้แล้วเขาจีบกันอยู่
อืม
ป้ารัตก็ช่วยพูดแม่แจ๊ดก็ช่วยพูด พูดจนผมได้อยู่ นั่นแหละ
อืมอืม
เออพออยู่สายยงสายยันพอตอนนั้นร้องเพลงด้วยศักดิ์ศรีศรีมุงลบร้องเพลงด้วยตีกลองด้วยอะไรตอนนั้นผมตีกลองทอมบ้าตีสี่ใบเมื่อก่อนผมชอบกลองไง
อืม เออ
ตั้งเองทำเองอะไรเป็นนักดนตรีคืออยู่แบบมีมีคุณภาพอ่ะ เออไม่ร้องเพลงก็ได้
เออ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 
อาศัยตีกลอง อยู่สายยันสายยันทั้งรักทั้งเกลียด
เออ
เล่นไฮโลทียักษ์ผมก็ วิ่งหนีมั่งอะไรมั่งของผมผมเด็กดื้อไง
อ่า
เออนั่นแหละคือทำอะไรก็ไปสักก็ไปสักพร้อมสายยันไปวันเออเออเขาจ้างผมห้าร้อยไปเป็นเพื่อนสองอันสองวันเนี่ยสองข้างพันหนึ่ง
เออเออ เออเออ เออ
มังกรกับหนุมาน
ยันเน่
อาจารย์เน่ หนุมานมาหัวลง
เออ
นั่นแหละสักนี่สักมาเลยโอ้โหไข้กินสองวันเลยพี่
อืม
ก็อยู่สายยันอยู่ไปอยู่มาอยู่มา
แล้วยังไง
ก็ออก
อืม
เริ่มเล่นตลก นะเริ่มเล่นตลก
อ๋อเริ่ม
ยังยังไม่ออกเลยเออเล่นเล่นตลกก่อน
แล้วมารับไปหยอง
ยังโอ้โหยัง
โอ้ยัง
เริ่มเล่นที่วงสายัน
คิดดูตอนนี้มันไปรอผมคาเฟ่แล้วว่ายังไม่ยังไม่ประจบไง
อ่า อ่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
<coughs> ผมก็ ตีกลองคราวนี้ผมเป็นคน ตอนนั้นมีเจริญชัยตลก
เออ
ตลกมีเจริญชัยมีพี่จิ๋มมีพี่จอนมีพี่ด้าโหแน่นไหม
อืมอืมอืม
พี่หนวดชิงฉับเนี้ย
อืมอืมอืม
พี่หนวดที่เมื่อก่อนตีกลองอ่ะ
รู้จักรู้จักเพื่อนกัน
อ่าอ่าพี่หนวด ก็นั่นแหละโอ้โหแน่นโอ้โหฮ่าหาที่ใจที่ใจเลยเราว่าโต๊ะตะลุงไงกินข้าวเดี๋ยวตีแล้วโป๊ะถือโป๊ะอะไรเราไปชอบตีกลอง
อืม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 
ใช่ไหมดึงๆพอพี่จอนขาดเราเล่นแทน
เออ
ผมมุกอยู่ในหัวผมหมด
อืมเราดู
เราจำได้
มึงเล่นไปเพราะลูกทุ่งมุกมึงเล่น
ทุกวัน
แล้วยิ่งเป็นคนตบมุกมาก่อนอ่ะรู้ละเอียด
ปีนึง เออ
เออ
หมดอ่ะ
ดูทุกวัน
เล่นทุกวันเป็นปีกว่าจะจบกว่าจะหมดเปลี่ยนมุกอ่ะ
อืม
ไม่เปลี่ยน
ใช่ใช่
เออรู้จำได้มุกไอ้ไอ้นี่แหละไอ้จะเด็ดนี่แหละ
อืมอืม
แต่ไม่ใช่ไขรูไม่ใช่ไอ้นั่นนะไอ้นั้นไม่ยังไม่ใช่ผมเล่นเออเป็นตัวพี่จอนจะเด็ด
อืม อืม
พี่เลินบอกไอ้สีไอ้ให้ศักดิ์ศรีเล่นไอ้ศักดิ์ศรีมันได้หมดมันตีกลองรับมุก เพราะผมตีผมได้อยู่แล้วไงผมรู้หมดใครจะพูดอะไรล็อกเป็นเป้าเป้าเป้าผมนี่กินข้าวไปด้วยถึงโต๊ะ
อืม อืมอืมอืม เออเออ เออ
รู้เลย
เออไม่ต้องมองเลยอย่างนี้เลยกินข้าวเออ
เออ มันชินแล้วไง
ผมก็เป็นตัวจะเด็ดเล่นกระบี่จำได้พี่จอนลาเดินสายใต้เล่นโรงหนังกระบี่ผมจำได้แม่นเลยโรงหนังกระบี่ผมขึ้นครั้งแรกเล่นตลกวงสายยันครั้งแรก
เออ เขาชื่อเต็มเต็มอะไร
ขจรปลื้มจิต
ขจรปลื้มจิตเออ
พี่จอนเนี่ยตอนนี้ยังอยู่
ที่อยู่ซุปเปอร์โจ๊กอยู่กับพี่จิ๋มนี่ไงตอนหลังเนี่ย
อืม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 
ใช่ใช่ เขาเก่งพี่จอนเนี่ยเขาเล่นสไตล์ศรีสุยานะพวกพี่จิ๋วอ่ะใช่ไหม
เออใช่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 
อ่านั่นแหละตอนนั้นพี่ยังไม่เกิดพี่ยังไม่รู้
ยังยังยังไม่รู้ฟัง
อ่า
พี่จอนอยู่พัทยาตอนเนี้ย
เขาเล่า
อ่ารวยรวยพี่จอนรวย
รุ่นพี่เขาเล่าให้ฟัง
นั่นแหละ ก็ออกเลยถึงพี่เลินอ่ะเขานั่งไปดูไงสุพรรณแม่ลิเกคณะนี้แม่แต่งตัวล่อเลยเกินแม่เสี่ยวจะต้องดีไอ้หนูหูเต็มที่อะไรอย่างงี้นะ
อืม อืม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  เออ เออ
หมายตั้งอยู่อย่างเงี้ย
เออ
ผมอยู่อย่างเงี้ย
สั่น
ทำไม
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เอามา
สั่นพี่ ไม่รู้จะพูดที่อะไรเบอร์เบอร์โอ้โหพี่
เออเออ
เฉพาะตอนออกไปตะคริวก็จะกินอยู่แล้วพอไปนั่งปั๊บ คนไม่เคยแต่ตอนตีกลองแหมมันเก่งเหลือเกินไง
เออเออ สั่นเลยสั่น
สั่นละรัวไปหมด
สั่นละรัวเลยพูดเลยตุ๊บตุ๊บเจริญชัยเอาร้องโชว์เสียงไอ้นู่
เออ เสร็จใหญ่เลย
เสียงดีลักษณะ
การ
มาจากสุพรรณชอบลิเกแต่คนตัวปูนะ ไอ้นู่นเอาเอาพอพักมันนานจัดพี่ผมก็สั่นไม่รู้จะพูดอะไรผมผมพูดอะไรไม่ได้เลยพี่เหลินปึ้งซัด ข้างล่างยังกับนกขุนทอง ขึ้นสังเวียนแล้วมาไม่ได้
ข้างล่างข้างล่างอย่างกับนกขุนทอง
เออไอ้สักข้างล่างอย่างนกขุนทองพูดสุพรรณเลยนะ
อืม
พอขึ้นพอขึ้นสังเวียนแล้วมาไม่แดก พี่เลิน
ตอนนั้นยังเด็กอยู่นะประมา
พระมาเล่นไม่ได้ไม่ได้แต่ผมไปแทนแล้วไง
อืมแต่ขำแต่ผมว่าอย่างนี้ก็ขำ
ก็ไม่ได้ว่าอะไร ขำอะไรผมอายเนี่ย
อ๋อเราอายเอง
แล้วจีบหางเครื่องในวงด้วย
โอ้โอ้อายหางเครื่อง
กะโชว์หางเครื่องเลยเสือกทำไม่ได้เขาไม่เลยไม่รักเลย
อาย อายหางเครื่องด้วย
เออก็อยู่สายยันจนเล่นตลกขาดบ้างอะไรบ้างตีกลองนี่ ออก
อืม
ไปอยู่สอนชัย
เออ
ไปอยู่สอนชัย
แล้วก็รับไปหยอง
ยัง
อ๋อ
ไอ้หยองนี่มาที่หลังผมตามหลังผมเนี่ย
ตามหลัง
อ๋อ
ตอนนี้ไอ้หยองไอ้หยองตามผมผมแล้วแต่จริงๆแล้วมันไป
ตามหลัง แต่เมื่อกี้เล่าก่อน
อ่ามันไปแล้วมันไปรอผมแล้ว
อ่า
อ่า
อืม
ผมก็ไปอยู่สอนชัยอยู่ไปอยู่มาผมก็เล่นตลก
อืม
พวกพี่ยอดนครนายกนี่พวกพี่ทองประกายแสดพวกพี่โด่งบดันดองนี่
อ๋อ
พวกพี่เยอะแยะ
ยอดนครนายกเขาว่ายังไง
อยู่สอนชัยก่อน
เหรอ
เออพี่ไม่รู้ไงถึงไม่รู้ไง
ก็นี่ไงถึงถามมันรุ่นพี่นี่ไง
รุ่นเขาออก
อ๋อ
ออกจากสอนชัยพี่ยอด
อืมอืม
ไอ้ตอนนั้นไอ้กิ๊บข้อคูณเนี่ยไอ้สีปาดเขาเรียกสีปาดอยู่ด้วยเล่นตลกผมเล่นกันเลยมีผมมีไอ้ไอ้บอยสบอยนี่แหละนี่แหละหัวหน้าเขานี่แหละอ่าไอ้บอย
อ๋ออ๋อ
ไอ้ไอ้ดำป๊อกเด้ง
อืมอืม
สีปราด
อืม
แล้วก็ผม สี่คน คณะสี่หำช่วงนั้น
อืม <laughs>
ช่วงนั้นมีตลกน้องใหม่ดังมากเลย
อืม
เด๋อดอกสะเดาเด๋อดูดี
ช่วงนั้นนะ
ช่วงนั้นเด๋อดูดีดังมากเด๋อดูดีดอนแดง
กำลังเฟื่องฟูเลย
แดงยังไม่มาด้วย
อ่า
เด๋อดูดีดอน
อืมอืม
อืม พี่ไม่รู้จักหรอก
ช่วงนั้นก็
เออเออเออ
พี่ยังรุ่นหลัง
ดัง เป็นพระเอกหนังกันเลยนะยุคนั้นนะ
อืมอืม
เออมารับยังมารับเชิญวงสอนชัยเลยนะเด๋อดูดีเนี่ยอ่านั่น
อ่า
เออไม่ทัน
แหละเพราะเขาตลกลูกทุ่งไง
ไม่ทันไม่ทัน
ก็มาโชว์ไงมาโชว์หัวหน้าเก่า
มาโชว์แวะมาโชว์แวะมาโชว์ด้วย
นั่นแหละเล่นเล่นตลกอยู่วงสอนชัยเล่นเลยแบบปึ้งปึ้งปึ้งแบบเป็นเลยอ่ะเพราะเราเราได้ประสบการณ์ไงพี่
แวะมาเยอะ เออ
ได้ประสบการณ์แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็อยู่สอนชัยถือว่าปหนึ่งเลยแหละ ขึ้นปสองก็ออกจากสอนชัยเพราะว่าตอนนั้นฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ปีสองห้าสองห้า
อืมอืม เอาพอดีอ๋ออ๋อเออเออเออแล้วไง
พี่ยงพี่ยงก็เริ่มไปไม่ไหวแล้ว ไอ้หยองนึกเข้าไปอยู่ไงนะ
ใช่ใช่
อืม
พี่พอ
หมายพี่ยมนี่หมายถึง
สอนชัย
สอนชัยไม่วิเชียร
สอนชัยไม่วิเชียรเออ
ผมก็กระโดดมาคาเฟ่เลย
อันนี้ก่อนหน้าผมนะแต่เพื่อเมื่อกี้ผมเล่าก่อนเฉยๆ
ใช่ ใช่ใช่ก็ชีวิตก็
อืมอืม
ก็อยากอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไง
อืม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 
ก็มาคาเฟ่แล้วคราวนี้ คณะนี่เลยสี่ทิศก่อน พี่ดอก
มีมีด้วยเหรอสี่ทิศ
มีทองเต้งไอ้ลำป๊อกเด้งมาอยู่กับผม
อุ้ยตลกตั้งร้อยแปดพันเก้า
อืม
เออ
นึกอยากจะตั้งอะไรก็ตั้ง
เหรอ
มีสี่ทิศลำโพงลำโพงนะ
เออ
เยอะแยะตลกเอ่อดอกสโหนอย่างเงี้ย
ดอกสนุก
เออ
ตลกคณะนิดหน่อย
เออแล้วพอเออนิดหน่อยพอมีดอกสโหนดอกสโหนปั๊บมีดอกสะเดามาไปไปจำเขามา
เนี่ย สี่สี่ลำโพง อ๋อไอตัวนี้เอง
เออมันถึงถึงมีเด๋อดอกสะเดาไง
นึกว่าใครไอเฮียนี่เอง แบบปาตอกอะ
ดอกสโหนก็อีนี่ไงอีเห็ดเพาะเด็ก
เดินออกมา
อืมนั่นแหละ
อืม
ก็พอเล่นตลกปั๊บก็มาอยู่พี่ธงก่อนหัวชิงพี่ธงพี่เป้า
อ๋ออ๋ออ๋อ
พี่ธงพี่เป้าแล้ว
ธงเทียนชัย
ใช่ไม่ใช่เทียนชัยธงหัวชิงไง
ใช่ป่ะ
ๆธงหัวชิงทันไหม
ธงที่แทงทะลุกันเก่งพี่ธงอ่ะ
โอ้อันนี้ไม่ทัน ผมทันแต่ผมทันแต่
แฟ พี่เห็นก็อ๋อแหละ
อ่าอ่า
เออ
พี่เห็นก็อ๋อเขาก็อยู่คาเฟ่เขาเล่น
แล้วธงที่เล่นกับพี่เทพอะธงไหน
ธงเทียนชัย
ธงเทียนชัย
อันนั้นธงเทียนชัย
อ๋อนี่ธงหัวชิง
ใช่ธงหัวชิงหัวก็เถิกเถิกเหมือนกันพี่ธงพี่ธงเขาออกมาทางจีนไงธงธงเทียนชัยออกมาทางจีนแต่นี่เขาออกมาทางขุนแผน
เออเออ อืม
ธงหัวชิงฉายาเขาธงหัวชิงเขาจะเหมือนหัวแมวหัวชิงอ่ะนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อเออเออแล้วไง แล้วมารับตอนนี้เหรอ
ยัง
อ๋อเนี่ย
ก็เล่นคณะจันจ๋าตั้งกันมีผมมีเอ่อ เอ่อนี่แหละพี่เป้าพี่ธง
อืม
แล้วก็สำลิดลูกพ่อล่วง สำลิดลูกวังการนั่นแหละเป็นลิเกเก่าก็มาเล่นเล่นเล่นอาทิตย์หนึ่งเจ็ดวัน
อืมอืม อืม
มีงานที่หนึ่ง ตีหนึ่งด้วยเล่นโรงหนังแอมไอ
อืม
บางแค
<laughs>
แล้วน้ำท่วมพี่ปีสองหกอ่ะ
โอ้โห
ผมก็ผมออกจากพี่ยงปีสองห้าไปอยู่คณะนู้นบ้างคณะนี้บ้างจนมาอยู่กับพี่ธง ปีปีสองหกน้ำท่วม
ถึงจะที่เดียวฝนตกน้ำท่วมเราก็ไปด้วยความด้วยความสุขที่เราจะได้เล่นนะ
ไป ครั้งแรกเออครั้งแรกเลยที่ผมจะต้องเล่นคาเฟ่แต่มันหลายครั้งแล้วแต่คณะนี้แหละ
อืม
คณะนี้เปิดพอดีเลยแอมไอรามาคณะจันจ๋าเนี่ยแต่ผมก็เล่นมาแล้วเล่นมาคณะนู้นคณะนี้จนคณะพี่ทรงพี่เสียโจ๊กกงโจ๊กเกอร์เลยผมก็เล่นมาแล้ว
อืม อืม
ผมก็มาเล่นไอ้คณะจันจ๋าเลยจันจ๋าตอนนั้นชวนชื่นกำลังมาใหม่ๆชวนชื่นก็มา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 ไม่เกินจันจ๋าหรอก
อืมอืม อืม
คู่กันมาเลยผมจำได้
ใช่ใช่
อืมอืม
ตอนนั้นเนี่ยพวกพวกตะดมพวกไอ้ไอ้ตลกขนตูดไอ้จิ้มไอ้เจิ้มอะไรเงี้ยที่ขี้ตะลุย
อืมเออ อ๋อ อ๋อ
ช่วงนั้นเนี่ย
อ๋อตลกที่ตะลุย
มีจะจะลงจะเด็ดเปียยุทธยาแต่มันปองแล้วตอนนั้นยังเป็นขี้ตะลุยอยู่
อ๋อ อ๋อ เออเออ เออเออไอ้ที่มีไฟอะนะ
ครับ <laughs> ฮะเด๋อเด๋อเด๋ออะไรเนี่ยเด๋อโด่งดัง
ชื่ออะไร ไม่ใช่ไอ้เปียกอะ
เปียยุทธยา
เรียกยุทธยา
เปียตัวปูตัวโอ้ยปูดีพี่เปียกตัวปูดี
บูดีภูละเอียด
แกยังอยู่ไหม
อยู่อยู่
อืม
อ๋อ
พี่เปียก
อ๋อ
ช่วงนั้นก็เจอจะชวนชื่นเล่นเอ็มไอพี่ คิดดูชีวิตผมอะออกมาจากลูกทุ่งแล้วไปอยู่คาเฟ่มาก็ไต่เต้าแล้วคันนี้เริ่มมามา
อืม เออ
มาหัดเดินใหม่ ก็คิดดูแล้วกันน้ำท่วมผมก็ลงจากบ้านบ้านเช่าอะ
อืมอืมอืม
เดือนละห้าร้อยห้องน้ำรวมอะ
โอ้โห
เวลานัดเรียงคิวกันขันรอคิวอาบน้ำอะ ก็ลงจาก
อืม
ลงจากบ้านเนี่ย น้ำท่วมไงปีสองหกแค่นี้
โอ้โห
พอถึงตลิ่งปั๊บผมผมก็ไม่รู้ทำไงมันก็ถุงเท้าเช็ดตัว ถุงเท้าเช็ดเช็ดเช็ดแต่หน้าไม่เช็ดแล้วมันมันใส่มาวานแล้ว
เออเออเออ
เช็ดเช็ดบิดกับน้ำเนี่ย ทำไงใส่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวตีนเหม็น
อืม เออเออ
ทิ้งรองเท้าใส่กางเกงในใส่แล้วก็ใส่รองเท้าที่ไม่มีถุงเท้าแหละขึ้นรถเมล์ไปแอมไอ
เออ อืม เออไปเล่น
ไปเล่นได้ค่าตัวมาเก้าสิบ
เก้า
อืม
ทั้งหมดอะเก้าสิบตัวเล่นมีสี่ตัวเองนะ
อืม
ได้ค่าตัวเก้าสิบ
แสดงว่าเล่นสี่ร้อยห้าร้อยเนาะ
อืม
ไม่รู้เท่าไหร่ว่าจำไม่ได้น่าจะหกเจ็ดร้อยป่ะหยอง
แต่ถ้ามาเทียบ
อ่า
อย่าดูถูกสิ
เทียบ เทียบเทียบเงินสมัยนี้ก็แพงนะ
ไม่รู้แบบมันถือว่า ถ้าเป็นตลกสมัยก่อนผมว่ามันปานกลางนะพี่
อืม
ปานกลางเอ่อประมาณประมาณ C เกรด C
อืมอืมอืม
ถ้า A เนี่ยรุ่นรุ่นน้องเราคณะเด๋อดูดี
เดี๋ยวดูดี
อืมอืมอืม
เออถ้าถ้าเปรียบเทียบนะ
รุ่นนั้นเอแล้ว
เออเทพเพชรธงจิ๋มอะไรเงี้ยแล้วก็เด๋อดูดีอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมไอ้พวกไอ้พวกนี้ยังมาไม่ถึง
เด็ดเดี๋ยวเทพ ยังยังไม่ถึงยังอยู่โอ้ยยังยังหัวยังไม่กระดิก
ยังไม่ถึง อืมยังยังยัง
เชิญยิ้มก็เริ่มมาแล้วนะช่วงนั้นน่ะ
ใช่
มีพยัคฆ์ยี่เกแล้วอ่ะ
อืมมาเชิญยิ้มมาแล้ว
อ่า
อืมอืม
เนี่ยมันใกล้จะมาเจอหยองแล้วไง
อ่า อ่าอ่า
เออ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 
ผมมาเล่นจันจ๋าเล่นไปเล่นมานู่นนี่นั่นมาเลยไอ้ไอ้ซี
ใครเสียงเขา
เปียกบัดน้ำโพ
อ๋อ
เปียกบัดน้ำโพไอ้เอ้ย
อืม
เอ้ยไปอยู่กับพี่เทพเลยตลกขาด
เออ
เทพโพงาม ผมก็ไปเลยไปสมัครเทพโพงามเล่นราชธานีแถวราชธานี
อืม อืม
ไปสมัครพี่เทพ
เออ
พี่เทพก็รับ วันรุ่งขึ้นเล่น
อืม
ไม่ได้เรื่องเลยเทพกับเทพโพงามยัง
รู้จักกันมาก่อนป่ะ
ไม่รู้ก็ผิวเผิน
อ๋ออ๋อเผลอๆรู้รู้ว่าเป็นนักแสดงด้วยกัน
ผิวเผิน ใช่ใช่ก็เคยของานแทนจนเขาก็แต่เขาก็ยังไม่สนิทกับเราหรอกช่วงนั้นแต่ผิวเผิน
อ๋อ อ๋อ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 ผิวเผินผิวเผินเออเออ
ผิวเผินผิวเผิน เขาก็ให้งานแทนตลอดอะก่อนหน้านั้นน่ะพี่เทพอะ
อืม
ก็ไปเล่นกับเขาเขาก็ไม่ได้พูดอะไร
เออ เออ
ฮามั่งไม่ฮามั่งตัวส่วนมากไม่ค่อยฮาตัวตัวเราอะตัวเรา
นั่นแหละ
อืมอืมอืม
ตอนไปอยู่เทพโพงามปุ๊บผมก็อยู่ซูเปอร์บอยแหละวันนั้นตอนนั้น
อืม
ยังไม่รู้ใจกัน
ไม่เข้าเลยแหละแล้วเขาพี่เทพเล่นไม่เหมือนใคร
ใช่ใช่
เทพงามเล่นไม่เหมือนใครนึกจะเล่นอะไรก็เล่นเล่าโอ้
ไปด้วย
อืม
เล่นยาก
เออ
ก็พี่ศรีไปนั่งเล่าที่บ้านซูเปอร์บอยอ่ะ
อืม
ตอนที่อยู่พี่เทพได้ประมาณไม่ถึงอาทิตย์หรอก
อืม
ไปนั่งเล่าแล้วก็ นั่งดูดกระชากันแล้วก็คุยกันที่บ้านซูเปอร์บอย
ขนาดเก่าแล้วนะ
อ่า
ฮะ
ขนาดตอนนั้นน่ะเก่าแล้วนะ
เก่าแล้วถือว่าเก่าแล้วพวกผมนี่
เหรอ
ยกให้เป็นอาจารย์หมดแล้ว ยกให้เป็นอาจารย์
อยู่ประเทศไม่ได้อยู่ได้ยี่สิบเก้าวัน
อ่าเห็นไหม
อยู่ได้ยี่สิบเก้าวันมันเล่นไม่เข้ามันเล่นไม่เข้าเขาเลยเราไม่เป็นอ่ะมันเหมือนเหมือนมวยแม่งตื่นอ่ะตื่นเวทีมวยเรามวยภูธรแล้วไปเจอล่ามเนิน
อืม
เจอมวยเก่า
เจอมวยเก่าแล้วเข้าไม่ได้โดนถีบออกมาถีบออกมาเออแล้วก็แต่ละคนเนี่ยพี่แฉ่งอย่างเงี้ยพี่น้อยอย่างเงี้ยกำลังดังนะแล้วก็มีพี่แดนบุรีรัมย์เนี่ยโหตัวดังๆกันเลย
อืมอืมอืม อืม อ๋อ
ไม่มีห่วงกันแล้วเนาะ
ใช่อย่างเรามัน โนเนม หยิบขึ้นมาวางอ่ะ
มันตอนนู้นมันรุ่นกำลังใส่กันเนี่ย
ใช่พี่
คือ ด้วยใจรัก
มันตอนนั้นตลกอยากถ่ายใต้มันเป็นตลกนัดหมายตลกนัดมุกอยู่แล้วพอไปเจอไปเจอตลกที่จับนกกลางอากาศเนี่ย
อืมอืม ใช่ใช่
เราไปกับเขาไม่
อืม
ไม่ได้ไม่ได้
ได้เราไหลตามไม่เป็น
อืมอืม อืม
แต่ตอนตอนนี้ตอนนี้ผมเข้าใจพี่เทพแล้ว
เออตอนนี้เข้าใจแล้ว
เพราะเรารู้ทางเขา
ใช่ใช่
ว่าจะต้องเล่นไงกับแก
เออ
รู้รู้แม้กระทั่งคุยพูดจาอะไรเรารู้หมด
ใช่ต้องรู้
มันเล่นยาก แม้แต่หม่ำก็จะออก
ใช่คนเรามันไม่ไม่ไม่มีอะไรบังเอิญหรอกพี่ไอ้หม่ำก็จะออกเหมือนกัน
ก็หม่ำมานั่งคุยกับผมโอ้โหอยู่ไม่ไหวเล่นยากไม่ไหวเลย
เออเป็นยังไงอ่ะเราไป
เล่นยากคือคือว่าโอ้โหมือใดบ่มีซ่าสูบหนักเลยโอ้โหเล่นปวดหัวเดี๋ยวมื้อนี้กูสิเล่นโสตายเลย
มีไหม
แบบเล่นเอาทิ้งทวน
เล่นเสี่ยงตายเลยอยู่ได้ก็อยู่อยู่
เออ
ไม่
ไม่ได้ก็แล้วไป
อ่า
บอกว่า
ก็ซื้อรองเท้า
เป็นไง
หลบนิดนึงอ่ะ
เหมือนซื้อรองเท้าไปใหม่รองเท้าเงี้ย
อืม อืม
ไอ้หม่ำมึงซื้อรองเท้าที่ไหนมาผมเดินผ่านร้านมันไม่ได้ตั้งใจซื้อหรอกผมหันไปเจอหน้ามันเหมือนรองเท้าคู่นี้มันเหมือนพี่เทพ
อืม
ผมก็เลยซื้อมาซื้อมาแล้วก็เอามาเทียบหน้าเอาถอดรองเท้าเทียบหน้าวางบนหัวพี่เทพ
อืม อ่า เออ
อะไรเงี้ยไอ้เหี้ยพี่เทพชอบ
อืม
อืมเขาชอบเขาชอบอย่างนั้นเขาชอบอย่างนั้น
พี่เทพชอบแบบนี้อยู่ยาวเลย
ใช่เขาเป็นคนอย่างนั้น
อยู่ยาวเลย
คือคนน่ะไม่กล้าเล่นกับเล่นกับพี่เทพเองหรือป่าเทพเนี่ย
ใช่ใช่
ถ้าเกิดคนกล้าเล่นนะแก
ต้องกล้าเขาชอบเขาชอบคนกล้า
ใช่ แล้วคือมีอะไรให้แกจับหน่อยอ่ะให้แกพาดึงกูไปหน่อยอะไรเงี้
ใช่ใช่
ใช่ถ้าไปยืนตายเขาไม่ชอบ
ยไม่ใช่ว่าจะ
อืม
ต้องหาหาอะไรมาก็ได้
เออต้องหา หาไม่หามึงต้องขยันน่ะมึงต้องเอาแล้ว
ขยันให้มันมีจุดระเบิด
เออมามาเอามาขายกูบ้าง
เอามาขายบ้าง
อืม
ไม่ใช่รอรับจากของกูอะไรเงี้ย
ได้ได้
นั่นแหละนั่นแหละ
แล้วอย่างแกทำขนมเปี๊ยะ เขาก็เล่นแบบกวนอ่ะผมก็อมขนมเปี๊ยะขนมพี่อร่อยอ่ะพุ่นพุ่นเต็มหน้าหมดแล้วเขาก็แกะมาแกะมาดูแกะมาดูคือขนมกูนี่แหละ
อืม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 
<laughs> มึงพบแต่หน้ากูทำไมแต่ก็ไม่มีอะไรแต่เขาก็ขำทำหน้าขำของเขา
เออเออ
พี่เทพเขาจะมองโลกกลับหัวมั้งผมว่า
ตรงข้ามตลกอย่างเทพโพงามคือตรงข้าม
เออ เหมือน
ตรงข้ามตรงข้ามตรงข้าม
ถูกต้องไหม
ก็เหมือนเขาจุดเล่นไฟจุดกันอะจุดกระโดดว้ายว้ายว้ายตบไฟเอาไฟโดนฐานจิตจุดกันโดดว้ายว้ายว้ายลอยลอยมาแต่แค่แต่ถ้ามาฉีดพี่เทพจุดปุ๊บแกก็
เออต้องร้อนต้องโวยวายนะครับ
อะไรนะสี
<laughs>
<laughs> นี่คือเขาเขาจะเล่นไม่เหมือนใครเขาจะไม่ตกใจเขาตบ
อ่า อ่า
เออ
ตบตบ
ใช่
เอาไม่เหมือน
มันอะไรนะเด้อคือ
เหมือนเหมือนกันไม่เหมือน
อืม
คือไม่กูข้ามมึงเลยอะกู
ก็เหมือนมุกตัวแข็งอ่ะ
เออนั่นแหละ
อ่ามุกตัวแข็งเนี่ยเวลาไอ้ไอ้ปล่อยปล่อยลมอ่ะ
อ่า
ปล่อยลม
เดี๋ยวผมจะเสกให้เขาตัวแข็งแล้วครับ
อ่าอ่า อ่า
โอมเพียง
เพื่อนมันต้องแข็งไงอ่อนเลย
อันนี้ออก พี่เทพก็อ่อนเลย
นี่
เขาเป็นคนคนตรงข้ามไง
เขาบอกเดี๋ยวผมก็แข็งให้ได้
อ่า
เออ
ขอให้เขาได้เล่นตามที่ใจเขานึกหน่อย
อ่าใช่
เออเออเดี๋ยวก็แข็งให้
เออเออ
เออเขาก็อ่อนเลย
เออเออแล้วเขาจะตัวแข็งทุกคนเนี่ยแบบไอ้มุกไอ้มุกไอ้ตัวแข็งเนี่ยไอ้มุกเนี้ยนะ
เออต้องต้องอุ๊บยกอ่ะ
ต้องต้องต้องอ่าต้อง แต่ผมจะทำให้ตัวแข็งก็ต้องตึ้งอย่างนี้นะ
เออแข็งเลย
แล้วก็โยกโยกอย่างนี้แต่พอทำให้ผมตัวแข็งนี่
อืมโอ้พิ้ง ไอ้สัตว์แล้วจะเล่นผักยังไงกันได้เออ
นี่แหละ นี่คือตัวตนของพี่เทพชอบ จะไม่ทำตามเขาจะทำตรงข้ามไว้ก่อน
อืม แล้วมันสนุกนะ
มันสนุก
นั่นแหละก็ออกอยู่พี่เทพไปยี่สิบเก้าวัน
แล้วไปไหนต่อ
ออกมาอีกแล้วไอ้เหี้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจัดการเองไปเล่าพี่เปียกวัดลำโพที่พา
เปียกปากน้องโพอ่ะ
ที่พาไปสมัคร
คนพาไป
พาไปอยู่ประเทศโพงาม
อืม
เปียโพเราก็ไปเล่าบอกพี่ผมไม่ไหวแล้วเดี๋ยวกูพาไปอยู่กับน้าเชิญยิ้ม
อ่า
อืมอืม
เดี๋ยวกูพูดเอง
น่า
ไปเลยพาไปเลยไอ้น้อง
อ่า
ไอ้เป็ดไอ้นุ่ม ไอ้ตัวนี้โอ้ร้องเพลงอย่างนี้
อืม
แต่พี่โน้ตอ่ะพี่หนุ่มเขารู้จักผมอยู่แล้ว
อ่าอ่า
ศักดิ์ศรีศรีบุญรบเขารู้จักเพราะพี่โน้ตก็เป็นลิเก
อืม
อืมอืม
แล้วก็สีหนุ่มเขาก็ตลกสายใต้เขาอยู่
น่ารู้อยู่
เออใช่ใช่
แถวนั้นเชิญยิ้มแต่เขาอยู่สายใต้แต่พี่เป็ดไม่รู้จักเพราะพี่เป็ดนี่เขา
นักธุรกิจ
พวกตลกนายแบงค์
ในแบงก์มา
พวกครูจากเกษมพวกตลกไฮโซ
เออ
อ่า
ตลกไฮโซตลกเที่ยวเทคหาเด็กดีฝ่า
ใช่ <laughs> เออเออเออ
ตลกไฮโซเที่ยวเทคหาเด็กดีฝ่า
รอพี่เป็ดรอ
เออ
อ่าเขาหรอพอช่วงนั้นโอ้เชิญยิ้มดังมาก
อืม
ไอ้โน้ต ไอ้ตัวนี้ถ้าไม่ขำนะมึงเอาตีนลูบหน้ากูได้เลยโอ้โหท้าขนาดนั้นเลย
มาขนาดนั้นเลย
กดดันให้เราเลย
ก็ไม่รู้พอไปอยู่เชิญยิ้มมันกลายเป็นเข้ากันพี่
เออ
พี่โน้ตเขาดันคนชอบร้องเพลงดี
ไม่พี่พี่พี่โน้ตแกเป็นคนค้นหาเก่ง
ใช่ใช่
อืม
หาจุด
ใช่
เอาเอามาขาย
อืม
หาหาจุดหาของในตัวพี่ศรีอ่ะเขาค้นหาแต่ลูกน้องเขาแต่ละคนอ่ะ
เออ
คิดดูขนาดพี่หนุ่มกับผมร้องเพลงคู่เนี่ยขำขี้แต่ขี้แตน
อืม
อันนี้เรื่องจริงนะ
เสียงดีทั้งคู่เลย
เขาเขาก็พี่พี่โน้ตเขาก็เป็นคนที่ สีหนุ่มไหนทำเสียงทำเสียงผู้หญิงเอ๊ะ
อืม
เอ๊ะอะไรเงี้ย
อืม
เขาเรียกเพลงสัญญารักน้ำอ้อยเนี่ยมันร้องคู่ไงคนจนจนรักหน้ามนใจจริงเออแม่เจ้ยเจ้ยยิงอ่ะมึงร้องผู้ชายดินี่
อ๋ออ๋ออ๋อ เออ อืม
คุณจนจนรักหน้ามนใจจริงโอ้แม่ยอดยิง แต่งต่อไงวะ
นี่
รักจริง
ยังยิงดูได
ไม่ได้้
คนดีๆพี่หนุ่มเนี่ยแม่ไม่มีอะไรเนี่ยพี่หนุ่มเขาทำเสียงเสียง
ทำเสียงน่ารัก
ผู้หญิงผมก็เจ๊เจ๊อะไรเงี้ย
เออเออเออแล้วเออมันมันแล้วมันฟังเพราะด้วย
เจ๊เจ๊อะไรเงี้ยขำมุกเนี้ยขำ ใช่ ก็อยู่พี่โอ้อยู่เชิญยิ้ม
อืมแล้วมารับพี่หยองเลย
ยัง
อ๋อ
ยังไม่ได้อยู่นานเลย
อ๋ออ๋อ
ไปเล่นนู่นเลยโคราชวันแรกเลยก่อนตึกถล่มอ่ะโคราชนานไหมเล่า
เออ โอ
โอ้
้
ตึกถล่ม
ไปย่าโมเลยผมอะ
ก็ลง ไปทำไม
ไปบนเลยดิ
บนว่า
ขอให้อยู่นานกลัวโดนไล่ไม่ได้โดนไล่ออกกลัวจะอยู่แบบไม่ได้แบบ
กลัวอยู่ไม่ได้
อ่ากลัวไม่ทันกลัวไม่อะไรเงี้ย
ขอให้อยู่ได้ แล้วจะไปร้องเพลงถวาย
เออเออ
ใช
เอ่อ
แล้วก็อยู่มายาวเลย
โอ้ยสองปีกว่าอยู่เชิญยิ้มก็ถือว่าโอเคช่วงนั้นมันไม่มีทีวงทีวีอะไรมากมายแต่เพียงก็ชูศรีก็ยังไม่ได้เด่นสง่าเป็นราศีอะไรมากมาย
โอเคโอเค เออ อืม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 แต่คนรู้จักแล้ว
ก็รู้จักนิดหน่อยไม่มากก็
มากแถวบ้านผมรู้จักหมด
แต่บ้านผมไม่รู้จักพี่เด๋อ
เออแต่บ้านผมรู้จักคุณก็พอแล้ว
อ่า
แต่ตอนนี้ผมรู้จักพี่แล้วแหละ <laughs> ก็พอมาอยู่เชิญยิ้มก็นี่แหละ
<laughs> เออ
พออยู่กันสองปีกว่าเนาะ
อ่า
เออ
ก็แตกแยกกัน
ใช่ใช่
อืม
อืมแตกแยกกัน
มาเจอพี่หยองแล้ว
ความจริงมันมีอีกนะแต่ผมไม่อยากเล่าเอาชีวิตของเราถ้ามันมีความรักเยอะแยะมากอ่ะ
ไม่ เพราะแตกแยก
มันมีเรื่องราวมากมายในระหว่าง
เออ
แตกแยกกันแล้วก็มารับพี่หยองมาอยู่
เข้าคาเฟ่เนี่ย
ยัง
อ๋อ
เอาชะเอ้ยตอนนั้นพี่ออกมาจาก
ลายเส้นชีวิตก็คือ เนี่ยพี่ทีมชิ้นใหญ่แตก
อ่า
พอแตกตุ้มพี่สีก็ออก
มาตัดมาทำทีมเนาะ
ต่างคนต่างออกหมดเลย
มี ทีแรกออกไปอยู่พี่หนุ่มก่อน
มันเป็นอ่าสี <coughs> ชูสีกับสีหนุ่มสีสีหนุ่มชูสี
อืม อืมแล้วก็กลายมาเป็นชูสี
อืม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 
เออแล้วมาเป็นชูสีชูสีมาอยู่หม่อมมีมีหม่อมเหยิน
มาแยกกัน อืม
อืมอืมอืม
สิบสี่วันมั้ง
เออนั่นแหละแล้วหยอกเข้ามา
เออแล้วผมก็เข้าไปช่องหม่อมเหยินนี่แหละ
โอเคตรงนี้แบกคันนี้
อ่าอ่า
นานละ
ผมเคยไปยืนเกาะเกาะเวทีดูดูเออ
ดูใช่ไหมผมบอกพี่จำพี่ได้เฮ้ยน้องดูพี่ไว้
เออใช่ใช่
จำได้ไหม
เกาะดูตอนนั้นไม่ทัน
พี่เคยมีลูกศิษย์ไหม คราวนี้ผมไม่เอาแล้วนะผมถามพี่จริงๆนะเอา
เขาลูกศิษย์ ไม่รู้นะมันจะนับถือเราเป็นอาจารย์หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> มันมันมันหลายคนนะไม่รู้
ครั้งแรกพี่เอาที่ว่าตั้งแต่ลูกทุ่งพี่เคยอยู่ลูกทุ่งไหมล่ะ
อยู่ที่
อยู่วงอะไรพี่อยู่วงอะไร
ผมอยู่ละพินภูไทย
ใบหน้างามๆใบหน้าใจดำ เลยแก้วตา
ผมถึงร้องชอบเพลงละพินมากไง
อ่าถึงว่า
ใช่ใช่
ชอบ
เสียงเหมือน
เนี่ยนะ
ใบหน้าสวย
<laughs> ไม่สิ
ทำไมอะชอบแล้วต้องมีส่วนเหมือนด้วยเหรอ
เออต้องเหมือนนะที่ตัวเองเหมือนยอดรักเลย
เออ ยังไม่พูดเลยนะ
ไอเนี่ยไอเด็กนรกเนี่ย
อยู่ละพินแล้วก็มาอยู่จิรพันธ์
โอ้ย
อ๋อ อย่ากลับมามองคนจนเลยแม่คนงามเนี่ย
นี่แหละ นี่แหละนี่แหละ
จีรพันธ์นี่ไก่นาตาฟางป่ะ
ใช่
ใช่
ใช่ไหม
ฉันฉันฉี่ไอ้ทุย
ฉันขี่ไอ้ทุยเออฉันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุย
เออ
แต่พี่รับพินดังก่อน
ทอง โอ้โห
อืม
คนคนปั้นคนเดียวกัน
โอ้โหตาดัง
ครูฉลอง
คนเดียวกันคุณฉลองพุทธสว่าง
ผู้สว่าง
สามชัยธีรพงศ์รู้จัก
ใช่ใช่รู้จักรู้จัก
เออ
ดังมาก
นั่นแหละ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 นักจัดรายการน่ะ
อืม
นั่นแหละมาอยู่จิรพันธ์
นานไหมพี่อยู่ไม่นานนะ
ตอนมาแรกๆอยากเป็นนักร้องหรืออยากเป็นตลก
อยากเป็นตลกอยู่แล้ว
อ๋ออยากเป็นตลก
อ๋อพี่เป็นตลกเลยเหรอ
คืออยากเล่น
พี่เล่นละพินพี่มีใครบ้างอะตอนนั้นน่ะ
โอ้ยตอนนั้นใครอะมีพี่โก้โก้กรุงสยามด้วย
โกงสยามมา
โอ้พี่โก้นี่ทันทุหลายยุคนะ
เออ
เยอะที่เขารุ่นรุ่นรุ่นนี้
เออ ทมนทีทอง
รุ่น โอ้พี่ธมคุณเอ่อคุณนายดอลล่าคุณหญิงดอลล่าได้ไหมนะ
เออเออเออแม่คุณละอะไรนะเออ
คุณนายดอลล่าแหละ
เออใช่ใช่
อืมอืม
โขกหมักลุก
แล้วเพลงมันล็อกขึ้นไงนะ คุณคุณนายดอลล่าอะไรนะ
เออ
พี่ธมอ่ะ
โอ้แม่จะตายอยู่อะไรนะ
โอ้ เออเออช่างมันช่างมัน
เออเออ
มีพี่ตอนนั้นพี่ธมยังไม่ดังนะเพลงนี้ดังยัง
ก็ก็ ก็ไม่น่าจะให้ร้องเลยอ่ะ
เพลงนี้ดังตอนนั้นดังยัง
ดังแล้วดังแล้ว
อ๋อดังเป็นธมแล้วเหรอ
แล้วก็อะไรที่พูดเหมือนประจวบอ่ะ
พี่เผือก
ไม่จะจะบ้าเหรอ
พี่เผือก ชายเมืองเสือป่ะอ๋อถนอมยันเกตเออ
ถนอมจันเกต
เอ
เออเออ
เออถนอมจันเก
อนี่ถามพี่วัดนี่คนเก่า
เออเออ
ตเนี่ยเออ
แก่
เออ
เอ้ยวัดก็อยู่อยู่
อยู่
อยู่จิรพันธ์
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ถนอมจันเกต
อ๋อพี่วัดก็อยู่จิรพันธ์ด้วยเหรอ
จิรพันธ์ตีกลองอยู่
อยู่อยู่ด้วยกัน
เป็นเป็นตี
เออแล้วเฮียว่าวอยู่ไหนตอนนั้น
อยู่บ้านครับ
อยู่บ้าน
ปากกระโดดหน้าผาตายซะเออเดี๋ยวนี้ดีเว้ยนี่
ไปไปไปถามเลย
เขามีตังค์นะแต่เขาเครียดเนี่ยเขาคิดมากพี่
เออ
เออ
ไอเสี่ยวเฮียว่าวเนี่ย
เออ อืมอืม
พี่เฮียเวา
เออ
แค่ว่า
ก็หนึ่ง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 ในทีมงานศิษยานุศิษย์
ตังค์ก็ออกนะ
อืมเขาทำธุรกิจอะไร
ขายศาลพระภูมิ
เหรอ
กระลอกเขา
อสังหาริมทรัพย์ขนาดย่อม
อ่า
เออ
ที่ที่เพราะที่แถวบางบอนเยอะแยะมากเฮียว่าวเนี่ย
เออเออชื่อร้านอะไร
เออ บึงบึงพระลาน
อะ นั่นก็ครับ
ร้านขายศาลภูมิบึงพระลาน
จริงหรือเปล่าเนี่ย
ร้านอะไรพี่ร้านเฮียบ่าว
พระภูมิครับ
ศาลภูมิร้านศาลภูมิ
ไม่คนผ่านไปจะได้ไปซื้อ
ไม่ขายแล้วมั้งเดี๋ยวนี้ขายป่ะ
ขาย
ผลิตอย่างเดียวไม่ไม่ขาย
เหรออ๋ออ๋อเป็นคนผลิตเนี่ยพี่ว่าวเนี่ย
อืม อืม อ่ะจิรพันธ์ก็มีพี่โก้กุสยาม
และ อ่า
เอ้ยแล้วพินหรือจิรพันธ์
ละพิน
อ่า
ละพอมาจีรพันธ์นี่มี
จิรพันธ์มีใครบ้าง
มีใครว่ามีพี่กี้อีเหี่ยว
ดากี้ไพฑูรย์ไพฑูรย์ขันทองนี่นะ
เอออีเหี่ยว
ไอคนเข้าวงการทีหลังให้เล่า
อ่าอ่าอ่า
พี่กี้อีเหี่ยวผม
ก่อน แล้วก็เล่าไปจนถึงคนแรก
พี่จวงอ่ะ คนฟังก็
พี่ดอนยังไม่มามั้ง
ไอ้ ไอ้จวงก็อยู่ใช่ไหมอยู่วัดอยู่
อ๋อพี่จวงอยู่ อืมอืม
พี่จวงคือใคร
ไอ้ดอนนะ
ดอนดอนจมูกบานน่ะ
ดอนจมูกอ่านอ๋อ
เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
พี่ดีนี่ป้อมไอ้อะไรวะ
ป้องปัตตานี
ป้องปัตตานี
ป้องปัตตานีผมตอนแรกกับพี่เด่นนะ
อ่า
พี่เด่นพี่เทพเขาออกไปก็
อันนี้กินดอกพิกุล
ครับ
เออ
ไม่อัน ก่อนมาเป็นเด๋อเนี่ยตอนนั้นพี่ใช้กลิ่นดอกพิกุลใช่ไหม
ใช่อยู่ลูกทุ่งอ่ะ
ชื่อกินดอกพิกุล
ละพินจิรพันธ์
อืม
จิรพันธ์ก็มีพี่เหี่ยว
พี่เหี่ยวพี่กี้
พี่กี้
เออเกศแก้วของแสน
เกเกตแก้วหาแสน กี้ดากี้ขี้เมายังไม่เป็นดาขี้เมาเลยนะเป็นดากี้เฉยๆ
อ่า
อ่า ยังแต่ขี้ตะลุยอยู่พวกนี้ยังขี้ตะลุยอยู่
เอากี้ตะลุยแล้วก็มีใครอีกคนอ่ะ ไอ้ดอน
อ่าพี่ดอนจวงดวงลุย
เออผมกับจวงดวงดีเออ
จวงดวงดี อ่าแล้วจากไอ้จิรพันธ์แล้วพี่ไปอยู่กับใคร
นั่นแหละ ผมก็ออกมาสิ
ออกมา ออกมาทำอะไร
ก็ออกจากลูกทุ่งก็ไปเข้าคาเฟ่แล้ว
นี่ไงทุกคนมีมามาจากลูกทุ่งแหละ
เออมานี่คือคือลูกทุ่งเป็นเป็นซ้ำเขาเรียกว่าเป็นลำไส้อ่า
มหาลัยมหาลัยเป็นมหาลัยเลย
เป็นมหาลัยที่เรา
มันเป็นลำไส้ใหญ่ของวงการแหละ
เออ
เพราะสมัยนี้นะมันนักแสดงหรือตลกหรืออะไรมันมันปลูกด้วยปุ๋ย
อ่าอ่า
อืม
มันโตงามไวจริง
อืม
แต่มันเปาะง่าย
ใช่
อืม
ไอ้ไอ้พวกเราเนี่ยมันมากับดินธรรมชาติเลยยังไงไงก็
ใช่ใช่มันถึงแข็งแกร่งไง
ใช่ใช่
อ๋อของเรามันเกษตรอินทรีย์
ถ้าเปรียบ ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็ของจริงอ่ะ
ครับ
อืมอืม
ของจริงของจริงถึงแม้ว่าจะไม่ไม่ทะลุปุโป่งอะไรมาแต่ก็อยู่มาทุกวันนี้ไง
อืม นั่นแหละ อืม
นะก็อยู่ได้อยู่ได้
เพราะหลังจากนั้นไอ้หยองมาอยู่ยัง
แล้วก็
<laughs> รับไอ้หยอง
ยัง รับยังไม่รับเนี่ยยังยัง ยังยังยัง
นี่แปลกกันมาไอ้คนมาทีหลังเล่าก่อนน่ะ
เออ เออ
แม่ เวลาหมดหมดเวลาเพจหลวงตาสินสังกะลีสีแม่ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ฝากเพจใหม่เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับหลวงตาสินสังกะลีสีเราก็ขอกราบขอบคุณพี่หยองพี่เด๋อพี่วัดพี่เวานะครับที่อุตส่าห์มาร่วมด้วยช่วยกันเล่าประวัติวันวานยังหวานอยู่กว่าจะมาเป็นตลกได้โอ้โห มันแสนจะประสบการณ์เหลือเกินไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพจหลวงตาสินสังกะลีสีฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วขอบคุณบอลเชิญยิ้มบ๊อบบี้สามบาทห้าสิบที่ร้องเพลงถวายให้กับหลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโม
ละความโลภปล่อยวางกิเลสก่อกรรมแล้วจึงกลายเป็นเปรตความต้องการของคนมีมากล้นยากแท้ยังถึงใช้ธรรมะเป็นอาณาเขตอย่ามัวเมาจนลืมสาเหตุทุกที่เราก่อกรรมจงหยุดยั้ง
ขอบคุณอย่างสูงครับขอบคุณมากครับผม
ที่ตัวเราเอง